มันดูเหมือนผู้ชายอะไอเครื่องเนี้ยแหละมันทรมานตรงเครื่องเนี้ยเขาเอาลมมาเป่าตรงนี้แล้วก็เลเซอร์ไปด้วย มันจะรู้สึกแบบ <gasps> หายใจไม่ออกหายใจไม่ออกรู้สึกแบบพี่คะไม่ไหวแล้วเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาเจอกับเดที่ช่อง adearabitty นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเลเซอร์ขนกัน แล้วก็อย่างขนหนวดใช่ป่ะเดียเป็นคนที่มีขนหนวดเยอะแบบมันยาวเลยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู แล้วพอเวลาเดียสวัสดลิปอะแบบรีวิวลิปอะไรเงี้ยก็ต้องคอยแบบ retouch หนวดออกเพราะแบบมันมันดูเหมือนผู้ชายอะ ก็อย่างขนรักแร้พอมันไม่มีอะพอเราแบบใส่สายเดี่ยวใส่แขนกุดอะไรเงี้ยมันก็จะมีความมั่นใจขึ้น ก็เลยแบบพอเลเซอร์ปุ๊บอะมันมันดีขึ้นมากว่าอันเนี้ยไม่ได้เลเซอร์มาเป็นเดือนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะต้องไปเลเซอร์เพราะว่าขนก็ขึ้นแล้ว อันเนี้ยขนแขนขนรักแร้ก็เริ่มขึ้นแล้ว หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเลเซอร์ขนมันเจ็บไหม คือจะถามว่ามันเจ็บไหม มันมีปัจจัยอีกค่ะทุกคนอยู่ที่ว่าหนึ่งใช้เครื่องอะไร แล้วก็อยู่ที่คนยิงด้วย เพราะว่าเท่าที่เดียรู้นะพอเวลายิงเครื่องแบบเนี้ย มันจะเหมือนกำหนดความแรงของการยิงได้อะมันอยู่ที่คนยิงเขาประเมินอะว่าเราจะแบบต้องใช้ความแรงแค่ไหนอะไรเงี้ย ก็อยู่ที่แบบขนเราอะว่าแบบขนหนาไหม ถ้าขนหนามันจะยิ่งเจ็บ แต่ถ้าใครที่แบบขนบางๆเส้นเล็กๆอะไรเงี้ยจะไม่เจ็บนะคะ ก็ถ้าผู้ชายอะไรเงี้ยขนหนาๆจะเจ็บเลยแหละ ของเดียอย่างส่วนที่แบบส่วนรักแร้หนวดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเจ็บอยู่นะสะดุ้งอยู่ แต่ถ้าอย่างแขนขาหลังอะไรเงี้ยคือขนมันเส้นบางอะไม่เจ็บเลยคือแบบไม่รู้สึกเลยทุกคนนอนชิลมาก และเวลาเลเซอร์เขาจะมีเป็นเครื่องแบบพัดลมเย็นๆแล้วแบบเย็นมาก มันจะแบบคอยเป่าใช่ปะไอ้เครื่องเนี้ยแหละมันทรมานตรงเครื่องเนี้ยพอเลเซอร์ตรงหนวดใช่ปะแล้วเขาเอาลมมาเป่าตรงนี้แล้วก็เลเซอร์ไปด้วย มันจะรู้สึกแบบ <gasps> หายใจไม่ออกหายใจไม่ออกรู้สึกแบบพี่คะไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแต่พี่เขาก็พยายามช่วยนะพยายามแบบว่าโอเคน้องเดียงั้นเดี๋ยวแบบว่าเรานับหนึ่งสองสามแล้วค่อยเอาเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันเนาะจะได้มีแบบจังหวะการพักหายใจนั่นนะคะ ถ้าใครเป็นคนที่แบบพอลมมันมาจ่อแล้วหายใจไม่ออกก็บอกพี่เขาว่าให้พักเป็นจังหวะแบบหนึ่งสองสามตึงหนึ่งสองสามตึงอะไรให้เราแบบพักหายใจเป็นแบบทีละหน่อยเพราะไม่งั้นมันจะรู้สึกแบบหายใจไม่ออกเพราะลมมันเข้าจมูกอะไรอย่างงี้นะคะ ตั้งแต่เดียเลเซอร์มาทุกจุดเลยนะคะ ส่วนที่เจ็บที่สุดสำหรับเดียนะคือหนวดกับรักแร้ แล้วก็หลังทำเดียไม่มีอาการแบบไหม้แสบ burn อะไรใดๆเลยอย่างที่บอกไป แล้วก็ถ้าเดียเทียบว่า มันคุ้มไหมเดียว่ามันคุ้มนะกับการแบบโอเคทนเจ็บหน่อย แต่มันแบบแลกกับความสะดวกความสะอาดต่างๆในระยะยาวยังแบบมีขนปุ๊บอะทาครีมทาอะไรมันก็จะแบบติดขนเป็นคราบเป็นคราบแต่พอไม่มีปุ๊บอะมันแบบวืบมันลื่นมากเลยทุกคนมันแบบมันดีงามมากเลยมันรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมผิวฉันแบบเนียนขาวใสจังเลยอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เออมันก็แค่ไม่มีขนเนาะ ขั้นตอนแรกนะคะของการเลเซอร์คือเขาจะให้เราเปลี่ยนชุดก่อนเป็นชุดเหมือนชุดโรงพยาบาลอะเออของคลินิกก็จะเป็นแบบมีปัก slc อะไรเงี้ยเป็นชุดแบบนั้นเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู แล้วก็มันจะเป็นห้องเลเซอร์เลยนอนบนเตียงเราต้องขึ้นไปนอนบนเตียง แล้วก็ ถกทีละส่วน ถ้าสมมติเราจะเลเซอร์ช่วงอกด้วยอะไรเงี้ย ก็ต้องเปิดให้เขาเหมือนกันนะ แต่ว่าปกติเดี๋ยวก็จะแบบแปะจุกไปด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ ก็นั่นแหละ ปกติเดี๋ยวก็เลเซอร์ยันอกเลย ถึงเวลาเขาก็จะโกนขนออกก่อน ใช้แบบเหมือนมีดโกนอะเอาขนออกก่อน เพื่อที่ให้มันลงลึกอะไรประมาณนี้มั้ง เพราะถ้ามันมีขนปิดอยู่มันอาจจะแบบไม่ลงลึกข้างใต้อะไรเงี้ย แล้วจากนั้นเขาก็ยิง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  แล้วก็เป่าลมร้อนไปด้วยบางส่วนเขาก็จะมีการแบบประคบเหมือน cool pack อะไรเย็นๆไว้ด้วย แล้วแบบเวลาเลเซอร์เขาเลเซอร์ละเอียดมากนะทุกคนยันแบบยันนิ้วเท้า ยันซอกส่วนที่แบบเราไม่คิดว่ามันมีขนด้วยอ่ะเขาก็เลเซอร์ออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็พอเลเซอร์เสร็จอ่ะเขาก็จะมีการทาแบบว่าลดการระคายเคืองให้ เท่านี้แค่นี้เองก็เสร็จแล้วนะคะ ใช้เวลาเลเซอร์เดี๋ยวรู้สึกว่าไม่นานนะ อย่างถ้าแบบทั้งตัวอะไรเงี้ยสามสิบนาทีเองมั้งประมาณนั้นอ่ะ ถ้าแบบแค่หนวดอะไรเงี้ยห้านาทีก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ยรักแร้ก็อ่ะไม่เกินสิบแบบแบบเดียวการเลเซอร์ขนมันแป๊บเดียวมากๆนะคะ ถ้าแบบใครไม่มีเวลาก็สามารถทำได้ เพราะมันใช้เวลาไม่ได้นานเลยนะ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการเลเซอร์ขนก็คอมเมนต์ถามไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเดียจะมาตอบ หรือถ้าใครอยากไปเลเซอร์ขนอะไรเงี้ย ก็ลองดูได้ ถ้าให้แนะนำก็จะแนะนำคลินิกที่ทำอยู่นี่แหละ slc นะคะ เพราะว่าดีงามมากๆเลย รู้สึกว่าตั้งแต่ทำอะไรที่เนี่ยมาคือมันเห็นผลดี ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบทรีตมงทรีทเมนต์เขาเลยคือเดียวก็ไม่ได้ทำบ่อยหรอกนะทรีทเมนต์อะรู้สึกว่าเดือนนึงทำเดือนสองเดือนทำทีอะไรเงี้ย แต่ทุกครั้งที่ทำมันจะรู้สึกเหมือนแบบ shine bright like a diamond หน้าดูแบบดู bling bling มากๆเลยอะก็เป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับคลิปรีวิวการเลเซอร์ขนของเดียนะคะ ก็ถ้าใครอยากดูคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์บอกกันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ ยังไงวันนี้เดียไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย